ไปฉีดยางรากยางที่มันหากินอาหารน่ะมันอยู่ตรงยาฆ่าหญ้าฉีดลงไปนั่นแหละ ฉีดมันก็จะนอนอยู่6 เดือนมันไม่ไปไหน ยาฆ่าหญ้า ไม่ดูดซึมไม่เผาไหม้ไม่รู้อะไรแหละมันฉุนมันเหม็นยางไม่ชอบไม่ชอบ พอฉีดไปแล้วรากยางที่มันหากินถ้ายางพาราที่มันสมบูรณ์รากมันจะเรืองแสงแล้วมันจะไต่อยู่เต็มผืนดินเดือนแจ้งๆลองเดินเข้าสวนดูมันจะเห็นรากยางพารา เพราะฉะนั้น รากยางมันจะเกาะถึงกันตอน3 ปีเวลาที่มันเป็นโรคต้นหนึ่งแล้วมันจะชวนกันตายมันรักกัน เวลามันตายต้นหนึ่งมันไปต่อเห็นไหมตายต้นนี้ก็ไปต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ถ้ามันยืนต้นตายมันตายแน่ๆ9 ต้นนับไปเลยซ้ายขวาหน้าหลังมันตายอยู่นั่นแหละ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะขุดออกแล้วก็ยืนว่าจะปลูกใหม่แต่รอดูมันปีหน้าตายอีกปีต่อไปตายอีกเพราะรากมันถึงกัน นะครับรากเน่าโคนเน่าเนาะอันนี้คือโรคหนึ่ง นี่อันนี้เริ่มมีไตเนี่ยได้เดี๋ยวไปดูให้หน่อยไปดูให้หน่อย นะครับสองสำหรับคนที่กรีดแล้วยกมือครับ ปัญหาที่จะก่อให้เกิดกับยางที่กรีดแล้วก็คือหยอดน้ำกรดไม่ระวัง น้ำกรดไอระเหยมันลองทำน้ำกรดหยดใส่ขาดูอะ ลอกเลย แล้วหน้ายางเนื้อเยื่อเจริญเขาอะ อ่อนๆเองแล้วมันจะไม่แข็งโป๊กได้ยังไง ไปหยอดน้ำกรดแล้วก็ยืนคน ได้แล้ววันนี้ได้แล้ว แล้วมันไอระเหยมันก็ขึ้นมาที่หน้ายางก็กรอบถูกไหม นะครับคนอีสานเขาทำอยู่2วิธีนะครับวิธีที่1เขาเอาลวดอีกอันหนึ่งมาไว้ข้างหลัง เขายกถ้วยนะมาหยอดน้ำกรดคนเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ข้างโน้น ยอมเสียลวด2เส้นต่อต้นต้นนี้เวลากรีดเอามาใส่ข้างนี้ไงแต่เวลาหยอดเอาไปใส่ข้างโน้น อันนี้วิธีที่1ของยางพารา อันที่2เขาเก็บน้ำยางไปทำถ้วยที่บ้าน แต่ถ้วยตรงเนี้ยไอ้คนซื้อยางมันไม่ค่อยกล้าซื้อเพราะมันกลัวเราเอาอย่างอื่นใส่ลงไปด้วย ถ้าไม่เป็นชั้นเป็นชั้นมันก็ซื้ออยู่แต่ซื้อราคาไม่เท่าเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เอาไปไว้อีกข้างหนึ่งดีไหม หรือไม่ก็หยอดแล้วที่สำคัญเวลาเก็บขี้ยางไอ้น้ำที่อยู่ในถ้วยน่ะน้ำกรดนั่นน่ะ เทใส่โคนมันจักหน่อย นึกเอาเองแล้วกันชีวิตคุณ ถูกไหมถ้ายางมันพูดได้มันด่าเลยนั่นน่ะแค่ไปยืนเยี่ยวใส่ต้นยางมันก็ถูกไหมนี่นะทำมาแล้ว อยากตายภาพนี้ต้องขยาย จริงอ่ะ โอ้ทำไมกล้าทำ แล้วมารู้เนี่ยจะทำอีกไหมถ้าไม่ทำแล้ว ครับจริงๆนะครับถ้าเราหยอดขี้ยางในถ้วยน่ะ น้ำในถ้วยนั้นเป็นน้ำกรดเนาะไปเทใส่รากยางอีกยิ่งไปกันใหญ่อันนี้คือความสูญเสียที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเนาะไม่ว่ากันเนาะแต่เล่าสู่กันฟัง อีกอันหนึ่งกรีดยางถี่เกินไปเห็นยางมันไหลดีๆกรีด4วันพักหนึ่งกรีด3วันพักหนึ่งยางมันจะแห้งเลือดเราเนะ่ะถ้าเจาะแล้วกรีดลำบากเยอะๆเนี่ยยังไงเราก็ยืนต้นตายเนาะ ยางกับเลือดยางนั่นแหละ แล้วไอ้ยางที่ต้นแตกตรงง่ามตรงง่ามจะเป็นต้นที่อ่อนแอมากตรงที่มันแตกแขนงอ่ะตรงนั้นอ่อนแอมากถ้าน้ำเข้าน้ำอะไรเดี๋ยวเน่าเดี๋ยวเป็นราสีชมพูแล้วมันก็จะแตกมันจะออกมามันจะเป็นสีดำ นะครับแล้วเราก็ไม่รู้จะรักษายังไงก็ปล่อยยืน คงไม่เป็นไรมั้งมันไม่เป็นไรเหมือนคนดูดยามันไม่ตายเดี๋ยวนี้หรอกแต่ปอดมันพัง ยืนมองนะครับต่อไปเราอย่ายืนมองเนาะอย่ายืนมองหายาฆ่าเชื้อไปรักษาเขาดูบ้าง จากน้ำยางมันไหลการที่น้ำยางมันไหลผมไปได้ยินคนอีสานเขาบอกว่าโอ้เขาดีใจเขาใส่ปุ๋ยได้เยอะยางเขาเลยสมบูรณ์มันไม่แตกหรอก จริงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นกระบวนการป้องกันตัวมันเองอะที่ยางมันไหล ถูกไหมมันเหมือนกับมันเป็นโรคอะพอโรคมันเข้าไปทำลายมันก็ต้านไงพอมันต้านน้ำยางมันก็ไหลนี่คือเรื่องจริงถูกไหมอันนี้คือปัญหาเกี่ยวกับยางพารานะครับก็ฝากไว้แล้วก็อีกอันหนึ่ง ใส่ปุ๋ยไม่ระวัง ขี้ไก่เอาขี้ไก่ไปหว่านกลบโคนกลบกลบกลบนะครับเอาขี้ไก่ไปใส่ฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จขี้ไก่หว่าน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 ฝนตกมาเปื่อยหมดเลยตายหมดเลย ใส่ปุ๋ยไม่ระวังหรือบางทีบางคนตังเยอะหน่อยท็อปวันท็อปวันยาร่ายาร่ายาร่าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่กิน มันกินได้แค่เท่าที่มันมีกำลังกินนั่นแหละเคยสังเกตคนป่วยไหมไปนอนไอ้ตอนกูไม่ป่วยมันไม่เคยซื้อนมมาให้กินเนาะพอไปนอนป่วยโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ผลหมากรากไม้เดี๋ยวก็นมปังเอ้ยกูจะกินได้ยังไงกับคนมันจะตายอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้คือเรื่องจริงลองคิดดูฝากเป็นแง่คิดนะพ่อเนาะเล่าสู่กันฟังว่าแนวทางเหล่านี้เรา ล้วนแล้วแต่ ผ่านกระบวนการบอกชาวบ้านได้ถูกวิธีเรามีวิธีที่เป็นหลักฐานเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะพ่อนะเป็นเรื่องของกระบวนการทางการรักษาไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดให้ลองรักษาดูเองในส่วนที่มันเป็นเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะสัก 2-3 ต้นถ้ามันใช่ก็คิดเอาเองสวนคุณไม่ใช่สวนผมหน้าที่ผมคือมาบอกถูกไหมแต่สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยเจอโรคเลยผมขออนุญาตว่า ให้ป้องกันเอาไว้ดีกว่านิสัยคนไทยก็คือมักง่ายอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ถ้ายังไม่เป็นไม่เป็นไรถ้ายังไม่ตายไม่ถามหาประกัน ถูกไหม พอชนรถชนโค้งทำประกันแน่ไม่มีอ่ะเพราะเขามาบอกลองทำไหมสักใบหน่อยสิยังไม่เป็นไรหรอก นี่คือคนไทย ถ้าโรคที่มันเห็นถ้าทุกท่านไม่ทำเหมือนที่ผมว่านะครับ ไม่ป้องกันไว้เหมือนที่ผมว่าจุดสุดท้ายก็คือเหมือนที่ผมบอกว่าสุดท้าย ก็คือภาพที่ผมได้ฉายให้ดูถูกไหมครับอันนี้คือเรื่องจริงสิ่งเหล่านี้ปรากฏกายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วสำหรับต้นยางดีๆสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือ1ยางเปลือกหนาเปลือกยางท่านจะนิ่มน้ำยางไหลครบทุกท่อน้ำยางที่ไหลลงมาหนักกว่าเก่า1เท่าตัว เคยได้ยางถ้วยละครึ่งกิโลคุณจะได้น้ำยาง1กิโลนะครับคุณเคยไปขายยาง1กระสอบที่เอาไปขายขี้ยาง1กระสอบเคยได้38กิโลถ้าใช้ตัวนี้ใช้วัคซีนพืชในการเอาไปใช้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่47 53 ไปจนถึง65กิโลในกระสอบปุ๋ยเดียวกัน เดือนเดียวพิสูจน์ได้ถูกไหมครับนะครับอันนี้คือเรื่องจริงสิ่งเหล่านี้ผมยืนยันได้จากหมอพืชวันนี้เดินทางมาไกลมีกันหลายคนเดี๋ยวให้ท่านเลือกดูหน่อยไหมว่าท่านชอบใครที่หน้าตาดีๆเอาหมอตุ้มหน่อยไหม เอาหมอตุ้มหน่อยไหมอยากฟังหมอตุ้มบอกไหมทำไงได้ยางเยอะแยะ
อยากจะถามว่าตอนนี้มีปัญหายางประมาณ3 ปีอายุ3 ปีแล้วเจอลูกเห็บเมื่อเมษาผ่านมา
เจอลูกเห็บครับ
เป็นตะตุ่มหมดเลย
เป็นตะตุ่มมันตกใจเหรอ
ไม่ใช่มันเจอ
อ่ะถ้าเรื่องยางเล็กๆแล้วก็ฆาตกรข่มขืนยางเล็กเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะพี่สมเกียรติ มาเล่าเรื่องยางเล็กๆให้กับ พี่สมาชิกฟังหน่อย ก่อนหน้านี้นะครับสุภาพบุรุษหนุ่มท่านนี้เป็นชาวสวนยางปัจจุบันนี้ก็ยังกรีดยางอยู่แต่วันนี้หนีกรีดยางให้ลูกจ้างกรีดนะครับเพราะว่าอยากให้เขาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังนะครับพี่คนนี้อยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีกรีดยางเองทำยางมากับมือแล้วก็ข่มขืนยางมากับมือเพราะว่ายาง5 ปีแกกรีดยางเข้าปีที่6เล็กๆเจอปัญหาจนเกิดความยุ่งยากสุดท้ายเขาแก้ปัญหานี้ได้แล้วก็เขาอยากจะบอกสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องได้ฟังทุกท่านปรบมือให้กับพี่สมเกียรติพุทธพิมพ์เลยครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรกร ชาวสวนยางพารา ผมสมเกียรติพุทธพิมพ์ครับจากศูนย์สุขภาพพืชอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี ดีใจครับ ดีใจได้มาตอบแทนบุญคุณ ที่ว่าบุญคุณก็คือผมเจอทางออก ถ้าไม่เจอท่านประธานพระพลศรีขายผมก็คงไม่เจอทางออก เพราะท่านเป็นคนอำเภอปัวจังหวัดน่าน และผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ก็ออกจากท่านก็ออกจากคนเหนือ ผมไม่เชื่อนะ ว่าคนเหนือจะไปแก้ปัญหายางพาราได้ ทั้งที่ประเทศไทย แม้แต่สกยใช่ไหมครับเขาบอกถ้ายางหน้าตายยางตายนึ่งยางหน้าตายเขาบอกรอให้ตัดทิ้งอย่างเดียว แต่ท่านพระประพลศรีคล้ายหาทางออกให้ชาวสวนยางพาราได้สำเร็จผม อันนี้ส่วนตัวผมนะเพราะว่าเป็นคนแรกของประเทศไทย คนแรกของโลกด้วยซ้ำไป พูดไปหน่วยงานราชการเขาก็อาจจะไม่เชื่อแต่ผมเชื่อ เพราะ ผม เจอจริงๆ ใช้จริงๆแก้ได้จริงๆผมกรีดยางแต่อายุ5 ปี ยางพารา ก็เพราะว่าราคามันเนาะ ราคามัน เป็นตะเอา ที่อบอวบอัวเนี่ยฟังลาวพอจะรู้เรื่องไหมครับนี่ เดี๋ยวอีกเรื่องเราจะอู้กำเหนือเหมือนกัน <laughs> มาพอได้หน่อยแล้วนี่ อู้ได้มั่งแล้วเนาะ มานอนอยู่ปัว3 คืนเลยครับ แต่ไม่คิดถึงบ้านเลยตอนแรกคิดว่าจะคิดถึงบ้านมาเจอดอยโอ้โหสุดยอดแล้วผมเป็นคนที่รักยางพารา ผมรักเป็นชีวิตจิตใจอยู่บ้านถ้านอนไม่หลับผมก็ลงไปสวนยาง ไปไหนไม่ได้ผมก็ไปสวนยาง มีปัญหาผมก็ไปแก้กับต้นยางต้นยางเชื่อไหมผมรู้ทุกต้น ต้นยางในสวนผมก็ประมาณ700เฉพาะของผมเองเนาะแล้วก็มีของน้องของพี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าต้น ตอนนี้ผมก็กรีดแล้ว ก็กรีดทั้งหมดนะครับประมาณ700ต้น เพราะยางผมจะมี2รุ่นรุ่นแรกตอนนี้มันเพิ่งครบ7 ปีก็ไอตัวที่ผมข่มขืนนั่นแหละผมกรีดมาได้ปีที่3ปีที่3คือปีนี้ ยาง7 ปีคิดดูว่ากรีดปีที่3แต่ปีแรกก็คือกรีดหน้าหนาวกรีดประมาณ หน้าก็คงได้ อ๋อฮะเดี๋ยวให้เล่าประวัติก่อนสักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวโรคยางเหมือนคนถ้าเป็นผู้ใหญ่ภูมิต้านทานโรคมันก็จะสูงอันนี้ผมที่เล่าให้ฟังได้ก็คือมาเรียนรู้กับทางบริษัทกับท่านประธานผมเลยรู้ว่าอ๋อต้นยางก็เหมือนคน ก็คือถ้าเป็นยางเล็กภูมิต้านทานเขาก็จะต่ำ ถ้าเป็นยางใหญ่ภูมิต้านทานเขาก็จะสูงถ้ายางเล็กนะครับไอ้โรค